ตั้งอยู่ที่ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ทางโรงเรียนให้ความสำคัญในโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนมาโดยตลอด
โรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศ เป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน เราให้ความสำคัญกับโครงการกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมของนักเรียนมาโดยตลอด โครงการและกิจกรรมของเรานั้น เน้นเรื่อง การซื่อสัตย์สุจริต ส่งเสริมให้นักเรียน ได้ปฏิบัติตนอย่างมีคุณค่า มีจริยธรรมคุณธรรม มุ่งให้นักเรียนได้ไหว้สวย การออม การไม่คดโกง เพื่อที่จะเป็นคนดีของประเทศชาติต่อไป
เขต 2 ครับ
โรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศก่อตั้งมาเป็นระยะเวลา 98 ปี เป็นโรงเรียนที่มีตำนานมายาวนาน มีประวัติ มีศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จมากมายฉะนั้นวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนโรงเรียน และเราจะทำโรงเรียนและพัฒนาโรงเรียนให้ดีที่สุด แล้วก็ฝากถึงผู้ปกครองนักเรียนว่าโรงเรียนของเรานั้นได้พัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง และในโอกาสที่เป็นวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนในวันนี้ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ในสากลโลกจงบันดาลให้ผู้ปกครองและนักเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านได้ประสบความสำเร็จทุกประการกราบขอบพระคุณครับ
ประจำปี 2564 ครับ
โรงเรียนวัดหนามแดงเขียวอุทิศ มีความพร้อมที่จะเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ โดยเราได้รับการประเมินจากคณะกรรมการ ตัวแทนจากกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข เรามีการเตรียมความพร้อมทั้งผู้ปกครองนักเรียนและคุณครู สถานที่ต่างๆของโรงเรียน มีมาตรการในการคัดกรอง นักเรียนก่อนที่จะเข้าห้องเรียน และเราปฏิบัติตามมาตรการ ของสาธารณสุขอย่างเข้มข้น